ครับ สวัสดีครับ เพื่อนทุกคนครับ วันนี้ จะมาพาชม วิธีปลูก ถั่วลิสงครับ นะครับถั่วลิสงส่งเข้าโรงงานครับ อันโน้ม จะเป็น มันสำปะหลังครับ ใน พื้นที่อำเภอพบพระ จะมีการปลูกพืชหลากหลายครับ ในพื้นที่อำเภอพบพระ นะครับตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ ตรงโน้นที่ดอยตรงโน้นครับจะเป็นการปลูกขิงครับ ปลูกขิง ครับ ในพื้นที่ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจะมี การปลูกพืชหลากหลายครับมีทั้ง อะโวคาโดมันสำปะหลังขิงพริกครับ มีหลายอย่างครับถ้า ทุกคนเพื่อนๆว่ามันเที่ยว ได้ครับมันเที่ยวชม พื้นที่การทางการเกษตรครับ อันนี้จะเป็น วิธีปลูก ถั่วลิสง เราจะเริ่มปลูกใน เดือนสิงหาคมครับสิงหาคมวันที่ 12เป็นต้นไปครับ ก็ประมาณนี้ จะปลูก ได้ ตรงขนาดนี้ได้เดือนกว่าครับ เพราะว่าเดือนนี้ สิงหาคมกันยาตุลาครับ ดูครับ ต้นถั่วลิสงต้นสมบูรณ์มากเลยครับ ส่งเข้าโรงงาน จังหวัดลำปางครับ จะมีพ่อค้า มาละซื้อถึงที่เลยครับ ถึงไร่เลยครับ เราไม่ต้องไป โคโซนขายครับ พ่อค้าจะมาซื้อ ถึงที่ไร่เลยครับ นะครับ แปล ถั่วลิสงครับ ครับให้ทุกคนเพื่อนๆ ชมครับ ถั่วลิสงต้มสมบูรณ์มากเลยครับ นะครับ เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตใน เดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกา นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ